อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่นอ่าวันนี้วันนี้เราก็เจอกันอีกแล้ววันนี้วัน อังคาร ที่สามสิบ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้เราก็ได้ฤกษ์งามยามดีหลังจากเรากลับจากใต้มาเราก็จะมารื้อเครื่องคันนี้ลง อ่าแต่วันนี้เราจะมารีวิวรีวิวรีวิวบล็อกแบตบล็อกแบตบล็อกแบตตัวนี้เราซื้อมาเราใช้มา หนึ่งปีถ้วนหนึ่งปีถ้วน อ่าซึ่งสเปคเนี่ยเนี่ยสเปคสเปคข้างสเปคที่สติ๊กเกอร์นะ max torque เจ็ดร้อยห้าสิบนิวตันเมตร max torque เจ็ดร้อยห้าสิบนิวตันเมตรก็คือแรงบิดเข้าเจ็ดร้อยห้าสิบนิวตันเมตรแต่ตัวเนี้ย อ่าเท่าที่ถามคนขายมามันมีสามเบอร์เบอร์แรกเบอร์แรกรู้สึกจะสามร้อยห้าสิบนิวตันเบอร์ที่สองก็จะเป็นห้าร้อยห้าสิบนิวตันแล้วก็เบอร์เบอร์สุดท้ายแรงเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบแต่อ่าแรงถอนแรงถอดแรงถอดไม่รู้แรงถอดไม่รู้แต่ตัวนี้บอกเลย แรงมากโคตรแรงแล้วเราก็ใช้มาหนึ่งปีแล้ว อ่า แต่ถ้าเทียบกับแบรนด์ดังๆอันนั้นไม่รู้แต่ตัวนี้ก็ถือว่าแรงจบเลยตัวนี้ถือว่าจบในราคาหลักละตอนนั้นเราซื้อ สองพัน กว่าบาทตัวนี้ มันก็จะได้แบตสองก้อนที่ชาร์จหนึ่งอันไอ้นี่หนึ่งตัว แล้วก็จะมีไอ้หัวบล็อกอะไรให้ของมันเล็กๆน้อยๆวันนี้เราแต่วันนี้เราจะมารีวิวสำหรับคนที่อยากจะไปลองซื้อใช้ออกอ่ะใครอยากรู้ว่ายี่ห้ออะไรเดี๋ยวท้ายคลิปจะมาบอกให้ดูก่อนว่ามันแรงไม่แรง เดี๋ยวเราจะมาถอด น็อต บูเล่ ถอดน็อตบูเล่ อ่าเดี๋ยวเราจะขีด ขีดเหลี่ยม เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม นี่นี่ขีดเหลี่ยมไปแล้ว อ่าเดี๋ยวดูใกล้ๆ อ่าเดี๋ยวเราจะ ปรับเข้า test เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งคืออันนี้เห็นไหม นี่หนึ่งขีด อ่าดูได้ดูเสียงก่อนนี่ นี่เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม นี่เบอร์สามมือสะบัดเลยเนี่ย เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งก็นิดหน่อย เราจะถอดตัวนี้ดูโดยการ ทีละเบอร์ว่าดูทีละเบอร์ แล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่า อันนี้น็อตตัวนี้เป็นอ่าคลายคือล็อกล็อกคือคลาย จะคลายก็คือเราหมุนหมุนล็อกซึ่งหมุนล็อกทำให้แรงบิดตัวนี้มันเยอะอ่าเบอร์หนึ่งก่อนสามร้อยห้าสิบ อ่าสามร้อยห้าสิบก็คือบล็อกแบตทั่วไปที่ที่มีอยู่ในบ้านเราบล็อกแบตทั่วไปก็คือเบอร์หนึ่งสามร้อยห้าสิบนี่ นี่ดู เบอร์หนึ่งนี่ไม่ขยับเลยอ่าคราวนี้เราจะปรับเบอร์สอง อ่านี่เบอร์สอง เบอร์สองก็ห้าวิ อ่า นี่เบอร์สอง เบอร์สองตัวนี้ยังไม่คลายเลยเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวจะปรับเบอร์สาม อ่านี่เบอร์สามแล้ว มาดูกันเบอร์สามจะออกไหม อ่า เรียบร้อย ใช้เวลาประมาณยี่สิบวิ ใช้เวลาประมาณ ไม่เกินยี่สิบวิออกเลยซึ่งน็อตตัวนี้ใครๆก็รู้ว่าฮาร์เลย์ถอดโคตรยากผมบอกเลย ฮาร์เลย์ถอดโคตรยากนี่ นี่บล็อกตัวนี้ไม่ถึงยี่สิบวิออกเลย กดแช่กดแช่ไม่ถึงยี่สิบวิออกเลย อ่า ใครอยากรู้ว่ายี่ห้ออะไร นี่แต่ยี่ห้อมันหายไปแล้วแหละ อ่าแต่ว่านี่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  thakitek ตอนนี้น่าจะเหลือตัว พันปลายๆนะเมื่อก่อนซื้อสองพัน สองพันเจ็ด สองพันเจ็ด สองพันเจ็ดเมื่อก่อนซื้อสองพันเจ็ด เราใช้มาแล้วหนึ่งปี ผมบอกเลยโอ้โหโคตรแรงอ่ะเนี่ย ที่ซื้อมาเพราะว่าต้องการเอาไปถอดน็อตตัวนี้ตัวเดียวก็คือถ้าถ้าถอดน็อตตัวนี้ออกนะน็อตทั้งคันถอดออกได้หมดบอกเลยถ้าถอดน็อตตัวนี้ออกได้เนี่ย ทั้งคันถอดได้หมดเลยตัวเนี้ยตัวเดียว โอเคนะวัยรุ่นใครสนใจไปหาซื้อกันได้นะนี่ ไปหาซื้อกันเอา thakitek แต่รุ่นอะไรไม่รู้แต่ตัวนี้มัน Max Torque เจ็ด ร้อยห้าสิบนิวตัน thakitek รอบสามพัน สามพันรอบต่อหนึ่งนาที สามพันรอบต่อหนึ่งนาที อืมอันนี้เราเดี๋ยวเราลองเอาเข้ากันดูเอาเข้าก็คือคลายเราก็ดูอ่าแรงแรง แรงคลาย ดูดิมันจะกลับมาที่เดิมไหม ไงกลับมาที่เดิมเลยเห็นไหม ถือว่าแรงดีใช้ได้ อ่าเอาออกเหมือนเดิม อ่าโอเคกดแช่ไม่ถึงยี่สิบวิออกเลยปั๊มลงปั๊มลมไม่ต้องแล้ว นะเวลานี้ถอดน็อตตัวนี้ไปไหนก็ได้ทั่วประเทศใช้บล็อกแบต ตัวนี้ตัวเดียวไปเลยถอด อ่าแล้วคราวนี้ อ่าอีกหนึ่งเทคนิคอันนี้อันนี้อันนี้แถมอันนี้แถม อันนี้เรารีวิวเสร็จแล้วเราแถมนี่อยากให้จะให้ดูว่าสำหรับคนที่อยากจะไปเปลี่ยน อ่าสวิตช์ไฟเกียร์ว่างเองอ่ะดูนี่ สวิตช์ไฟเกียร์ว่างมันอยู่ตรงนี้นี่ใกล้ๆนี่ สวิตช์ไฟเกียร์ว่าง มันอยู่ข้างหลังมู่เล่ก็คือถ้าเวลาเราจะเปลี่ยนเราต้องถอดมู่เล่ออกอย่างเดียวเท่านั้นนี่ถอดออกมาปุ๊บมันถึงจะ เอาออกมา ได้แล้วก็น็อตไข ปั๊บเอาน็อตเอาสวิตช์เซนเซอร์ตัวใหม่ใส่เข้าไปเอามู่เล่ใส่ตัดน็อตจบแค่นั้นอ่านี่คือ การเปลี่ยนสวิตช์ไฟเกียร์ว่างอ่าต้องทำวิธีนี้เท่านั้นการเปลี่ยนสวิตช์ไฟเกียร์ว่างซึ่ง หลายๆคนสงสัยว่าทำไมค่าแรงมันแพงเพราะมันรื้อเยอะนี่บอกเลยมันรื้อเยอะรื้อยาก อืมรื้อเยอะแล้วก็รื้อยากแต่สวิตช์ตัวหนึ่งพันกว่าบาทแต่ค่าแรงสองพัน บอกเลยเนี่ย รื้อท่อรื้อทุกอย่างหมดเพื่อที่จะถอดเปลี่ยนสวิตช์ตัวเดียวโอเคนะครับไปรุ่น